คุณเห็นอะไรในภาพนี้ แล้วเนี่ย นี่คือภาพของอะไร อันนี้ แล้วอันเนี้ย เพื่อจะเข้าใจความเจ๋งของ Pop Art เราจะต้องเข้าใจก่อนว่างานที่ฮิตกันมากในยุค 40-50 ก่อนหน้าที่จะมี Pop Art เนี่ย มันต่างจาก Pop Art แบบสุดขั้วมาก คืออเมริกาในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 งานที่ฮิตกันมากคือแนว abstract expressionism เช่นแบบงานดริปสีของ Pollock หรือว่างาน paint ที่ทาสีเป็นพืชๆของ Rothko งานแต่ละชิ้นอาจจะมีองค์ประกอบแล้วก็ทีแปลงที่แตกต่างกันไป แต่ว่าก็จะเห็นได้เลยว่างานทุกชิ้นเนี่ยเป็นงานจิตรกรรมแบบนามธรรมทั้งหมด งานอย่างของพอลล็อกอ่ะคือจะสื่อสารกับคนดูผ่านตัวกลาง ซึ่งในที่นี้คือความเร็วและจังหวะในการสะบัดสีใช่ปะซึ่งก็คือไม่จำเป็นต้องดูรู้เรื่องก็ได้ว่าเป็นรูปอะไร แต่ว่าอย่างน้อยดูแล้วรู้สึกอะไรบ้างก็ถือว่าโอ แล้วนี่ก็เป็นงานประเภทที่เคลเมนต์กรีนเบิร์กนักวิจารณ์ที่อวยลัทธินี้สุดๆ แล้วก็เป็นนักวิจารณ์ที่มีอิทธิพลมากๆในสมัยนั้นมองว่าเป็นอะไรที่ลุ่มลึกมีชั้นเชิง จะลงใจ และที่สำคัญที่สุดคืองานมันบริสุทธิ์และ real ซึ่งต่างจากโลกของลัทธิบริโภคนิยมที่เต็มไปด้วยสิ่งที่จอมปลอม ฟู่ฟ้าแต่ตื้นเขิน กรีนเบิร์กคิดว่างานพวกนี้จำเป็นต้องมีอยู่เพื่อยกระดับรสนิยมของคนในสังคมให้ลึกซึ้งกว่าแค่การเสพของปลอมๆในระบบทุนนิยม ซึ่งก็คือเหมือนดูถูกกันเบาๆว่าสิ่งที่เราเสพกันในโลกความเป็นจริงมันเป็นเหมือนกับตลาดล่างอะไรประมาณนั้น แต่ว่าศิลปินบางคนก็มองว่าการทำให้ทุกอย่างเป็นงานนามธรรมไปซะหมด มันไม่เข้าถึงคนหมู่มากจริงๆ คนทั่วไปดูไม่รู้เรื่อง แล้วก็เป็นอะไรที่elite มากๆ เหมือนกับแบบนักวิจารณ์ศิลปินในวงการดูแล้วฟินกันเอง แล้วอะไรล่ะที่เข้าถึงคนหมู่มากได้จริงๆ
จับใจ จับง่าย ไว ด้วย VR35 กล้องใหม่ล่าสุดจากโกดัก
คือศิลปิน Pop Art มองว่างานศิลปะควรจะสะท้อนความจริงของยุคสมัย และสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุค 50 ก็คือการเกิดขึ้นของลัทธิบริโภคนิยม การขับเคี่ยวโฆษณาผลิตภัณฑ์กันอย่างดุเดือด แล้วก็สินค้าที่มีอยู่ดาษดื่นและลานตาเต็มไปหมดในซูเปอร์มาร์เก็ต จริงๆ ตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ 40 ก็เริ่มมีศิลปินในอังกฤษเริ่มเอาภาพในงานโฆษณามาทำเป็นงานศิลปะละก่อนหน้าศิลปินอเมริกันซะอีก เช่นงาน I Was a Rich Man's Plaything ในปี 1947 ของ Eduardo Paolozzi แล้วก็ต่อมาในอเมริกาก็เริ่มมีจิตรกรที่เริ่มสวนกระแสงานนามธรรมด้วยการ paint สิ่งที่ดูรู้เรื่องบ้าง เช่นงานธงชาติสหรัฐของ Jasper Johns ที่เขาเขียนไว้ในปี 1955 ซึ่งก็ทำให้คนงงมากว่านี่ยังถือเป็นงานจิตรกรรมอยู่หรือเปล่า หรือว่านี่เป็นแค่รูปธงชาติ แต่ว่าถ้าพูดถึงยุคทองของ Pop Art ก็ต้องพูดถึง นี่คือภาพ Campbell Soup ของวอร์ฮอลในปี 1962 วอร์ฮอลไม่ได้แค่เอาสินค้าสามัญประจำบ้านมาทำเป็นงานศิลปะ แต่ว่าเขาเขียนไอ้กระป๋องซุปเนี่ยซ้ำๆด้วย แถมมีซุปครบทุกรสเลย วอร์ฮอลทำอย่างกับว่างานศิลปะสามารถผลิตซ้ำได้ไม่ต่างอะไรกับผลิตภัณฑ์หรือสินค้าตามห้าง ซึ่งก็เป็นอะไรที่ตอกหน้าศิลปินแล้วก็นักวิจารณ์ในยุคนั้นมาก วอร์ฮอลหมกมุ่นกับธีมของการทำซ้ำมากจนหลังๆแกเลิก paint มือแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เทคนิคภาพพิมพ์แทน ซึ่งก็ทำให้กระบวนการผลิตของแกยิ่งเหมือนกับโรงงานเข้าไปอีก แล้ววอร์ฮอลก็ดูจะไม่แคร์ด้วยถ้าจะมีใครมาวิจารณ์ว่าแกผลิตงานเหมือนกับโรงงาน เพราะว่าแกเรียกที่ทำงานของตัวเองว่า Factory แทนที่จะเรียกว่า Studio อีกอย่างหนึ่งที่สวนกระแสมากๆ คือการที่วอร์ฮอลไม่ได้ทำตัวติดๆสันโดษสันโดษเหมือนกับที่ศิลปินมักจะเป็นกัน แต่ว่าทำตัวเป็นเซเลบออกงานสังคม กระทบไหล่คนดัง ยังกับว่าแกสวมบทเจ้าของแบรนด์เพื่อโปรโมทสินค้าของตัวเอง ซึ่งสินค้าในที่นี้คืองานศิลปะ มาดทุกอย่างของวอร์ฮอลตั้งแต่การใส่แว่นดำไปจนถึงทรงผมตลกๆ ก็เป็นแค่การสร้างภาพให้คนจดจำได้เท่านั้น ใช่แม้แต่ผมยุ่งๆที่เป็นภาพจำในหัวของเราก็เป็นแค่วิก และการที่ศิลปินเริ่มวิ่งเข้าหาโลกกระแสหลักจากที่แต่เดิมวิ่งหนีกันสุดฤทธิ์มันก็เปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆในการสร้างสรรค์งานที่สนุกสนานแล้วก็พิสดารกว่าเดิม เช่น Roy Lichtenstein ที่เอาหนังสือการ์ตูนมาทำเป็นงานจิตรกรรม หรือว่าคลาส โอเดนเบิร์กที่ทำประติมากรรมขนาดยักษ์ของสิ่งของในชีวิตประจำวันคำว่า Pop Art มันอาจจะเป็นชื่อที่ใช้เรียกการเคลื่อนไหวทางศิลปะที่เริ่มขึ้นราวๆยุค 50 แต่ว่าประตูที่ศิลปินป๊อปในยุคนั้นเปิดไว้มันก็ไม่เคยถูกปิด เรายังสามารถเห็นความป๊อปพวกนี้ได้ในงานศิลปะร่วมสมัยในปัจจุบัน เช่นทาเคชิ มุราคามิ ศิลปินญี่ปุ่นที่เอาแอนิเมะมาทำเป็นงานศิลปะ แถมป๊อปจัดไป collab ทำกระเป๋ากับหลุยส์วิตตอง หรือว่ากรกฤต อรุณานนท์ชัยที่ทำ MV เป็นงานศิลปะ ในท้ายที่สุดถึงแม้ว่านักวิจารณ์อย่างกรีนเบิร์กจะด่าว่างาน Pop Art มันฉาบฉวยแล้วก็ตื้นเขิน แต่ว่าเอาจริงตราบใดที่เรายังอยู่บนโลกของลัทธิบริโภคนิยม โลกที่มีเซเลบริตี้อยู่ทุกหนแห่ง เราก็คงหนี Pop Art ไม่พ้น เอาละก่อนจากกันมีอีกเรื่อง รู้หรือเปล่าว่างาน Pop Art ยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อการเกิดขึ้นของสถาปัตยกรรมแบบ Postmodern ซึ่งลิงก์ของวิดีโอสถาปัตยกรรมแบบ Postmodern อยู่ในคำอธิบายของวิดีโอ